อยากให้ไปหาคุณหมอไป ดูว่าต้องเอ็กซเรย์ต้องอะไรไหมเมื่อกี้หลานตกเก้าอี้โอ้โหตกใจมากเลยอะ อืม สวัสดีนะคะ เห็นร่วงค่ะแต่เสียงดัง ใจร่วงเลยพี่อะแบบโอ้ย คุณเป๊กไปไหนพี่เป๊กพี่เป๊กไปพิษณุโลกค่ะทุกคน Xin chào. How's your day พี่ย่า It's good. It's good. A rainy day but it's good. เมื่อไหร่จะไลฟ์คู่พี่เป๊กเดี๋ยวสักวันหนึ่งในอาทิตย์นี้นะเดี๋ยวให้แกมาทำกับข้าวให้ดูนะคะ ถ้าเกิดว่าใครแบบ คิดถึงพี่เป๊กอะบะหมี่มาเฟียไปก่อน เอาบะหมี่มาเฟียไปก่อน คืนนี้ไปมูต่อใช่ค่ะเนมชมพูนัดพี่อ้นไว้นะคะ ใครลองคาโบนาร่าหรือยัง เมนูเนี้ยคาโบนาร่าตัวใหม่ล่าสุดอร่อยแบบ มันอร่อยมากเลยอ่ะ อืม จ้ะ โอเค รสชาติดีมาก ย่าขอใส่แว่นหน่อยนะคะวันนี้พี่เป๊กไม่ได้มาไลฟ์ด้วยนะคะเผอิญว่า แกไป พิษณุโลกค่ะ ขอใส่แว่นหน่อยนะทุกคน ตามองไม่ค่อยเห็นแล้วเดี๋ยวนี้ อืมดูชัดขึ้นหน่อย บะหมี่มาเฟียนะคะตะกร้ามาแล้วพร้อมมากจริงๆนะคะ ตั้งแผงแล้วกดที่ตะกร้าเลยค่ะ เผ็ดมากไหมคะคือถ้าเกิดว่าใครที่ทานเผ็ดได้มากเนี่ยบวกหนึ่งถ้าใครทานเผ็ดได้น้อยบวก ศูนย์จุดห้า นะคะ ส่วนรสชาตินี้นะคะคาโบนาร่าเป็น spicy คาโบนาร่าเผ็ดนิดหน่อยเผ็ดไม่เยอะแต่ถ้าเรากลัวมันจะเผ็ดเกินไปเราค่อยๆใส่ซอสทีละนิดทีละนิดนะคะแล้วก็ลองดู ถ้าเกิดว่าใครที่กินเผ็ดเผ็ดเยอะอะบวกหนึ่งไปเลยค่ะ หิวเลย เป็นทานแห้งค่ะใช่ค่ะทานแห้งถ้าเกิดว่าใครชอบเส้นแข็งๆหน่อยก็ต้มสักสี่นาทีสี่นาทีครึ่งถ้าใครชอบเส้นนิ่มก็ห้านาทีห้านาทีครึ่งไปเลย ใช่ค่ะสาวแว่นมาแล้วนะคะเรามีแสงด้วยวันนี้คือแบบ แสงแบบจ้ามาก อืม เราเอาไฟถอยหลังนิดนึงได้ไหมอะคะ ขอบคุณค่ะรู้สึกตอนนี้ตาแบบแย่เหลือเกิน ขอบคุณค่ะ Hi สวัสดีค่ะทุกคนซื้อที่ไหนได้บ้างกดที่ตะกร้าได้เลยนะคะ มันหาซื้อยากช่วยมันชอบหมดชอบหมด กดที่ตะกร้าได้เลยค่ะ กดที่ตะกร้าง่ายๆเลยนะคะ เรามีไว้ให้เรียบร้อย ส่งตรงถึงบ้านนะคะ มีเก็บเงินปลายทางด้วย งานร่วง และมีตะกร้าหนึ่งเลยนะคะ แอดมินเจี๊ยบกล่าวไว้นะคะ ขอยืม ตัว booster cream มาลองหน่อยกับตัวเซรั่ม บะหมี่มาเฟีย นะคะ ใครชอบกินบะหมี่มาเฟีย ถ้าใครยังไม่ลองนะ แนะนำเลย เพราะว่ามันอร่อย เอ๊ะเรามีเป็นเรามีเป็นลังยังนะ ยังใช่ไหม ตอนนี้ตอนนี้มีแบบแปดชิ้นนะคะ พ่อบ้านตอนนี้ไปพิษณุโลกค่ะ บะหมี่สองรสต่างกันยังไงเพิ่งสั่งมาค่ะ บวกหนึ่งคือเผ็ดมาก บวก ศูนย์จุดห้า คือเผ็ดน้อย spicy carbonara คือรสชาติใหม่มันจะมีความเป็นชีสนะคะ บวกกับ มีความเผ็ดเบาๆ เผ็ดไม่เยอะค่ะ เหมือนเหมือนคาโบนาร่าสปาเกตตี้อย่างเงี้ยค่ะ อ๋อ ยังไม่ได้กลับกล้องค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวพี่ยากลับกล้องก่อน อืม พี่ยากลับกล้องแล้วค่ะ อยากลองกินบะหมี่มาเฟียค่ะ แต่กินเผ็ดไม่ได้ นี่เลยค่ะ spicy carbonara ถ้าเกิดกินเผ็ดไม่ได้ เราใส่ซอสนิดเดียวพอ ไม่ต้องใส่เยอะแล้วลองชิมว่าปริมาณเท่าไหร่เราถึงจะกินได้ ตัวเนี้ยไม่เผ็ด ถ้าเกิดว่าใส่ซอสเยอะก็อาจจะมีเผ็ดแบบเบาๆนิดหน่อยค่ะ อืม แอดมินฮาฟี่ดูแลการไลฟ์ ตอนนี้เรามีแอดมินหลายคนมากนะคะ พี่เป๊กไปพิษณุโลกนะคะ วันนี้ค่ะ ย่าขยันจัง ตอนนี้ของในสต็อกเรามีเยอะนะคะ ในเครือค่ะ ก็เลยวันไหนว่างๆก็จะมานั่งไลฟ์นะคะ มาเฟียอร่อยสมชื่อจริงๆ โคตรอร่อย โอ้ ขอบคุณค่ะ พี่เป๊กคงดีใจ วันนี้อย่าด่าพี่เป๊กนะคะ พี่เป๊กไม่อยู่ให้ด่าคราวนี้ <laughs> วันนี้ทำอะไรกันบ้างคะทุกคน อยู่บ้านกันหรือเปล่า นอกจากบะหมี่มาเฟียนะ กินกับตัวนี้ได้เลยนะคะ นี่เลย ไม่มีพ่อบ้านขาดรสแซ่บ อย่าแซ่บบ่อยค่ะเหนื่อย นอนอยู่บ้านทั้งวันเลยเหรอ ดีจัง spicy carbonara อร่อยมากค่ะ ขอบคุณค่ะโบวี่ เรามีกาแฟด้วยนะ กาแฟเพื่อสุขภาพ เมื่อเช้าพาแม่ไปทำบุญบ่ายกลับมากรุงเทพแล้วค่ะ อ้าวไปเที่ยวไปไปทำบุญที่ไหนมาคะ ตอนนี้กาแฟสีเล่นมี flash sale อยู่นะคะ จาก สามเก้าศูนย์เหลือ สองเก้าศูนย์ นะคะ หนึ่งถุงใหญ่แบบนี้มี สามสิบ ซองนะคะ คุณสตาร์กินพริกได้แบบหนึ่งเม็ดใช่ไหมเหมือนกันพี่ย่าก็เป็นคนชอบสั่งส้มตำคือพริกหนึ่งเม็ด วัดแถวบ้านอ่างทองน้องเจี๊ยบ ขยันจังแบบนี้เอาเงินไปไว้ไหนเนี่ยไม่ได้มีเยอะค่ะมีพอประมาณค่ะ เรามีเอ่อ สิ่งที่ต้องรับผิดชอบเยอะค่ะ เมื่อเช้าไปมาค่ะคุณน้ำอ้อยไปมูกับพี่หนิงมาแล้ว ยังไม่ได้ลงคลิปเลย หลับหลับตื่นตื่นทั้งวันอากาศครึ้มเนาะน่านอนเนาะ บะหมี่มาเฟียเผ็ดทุกรสไหมคะเผ็ดมากคือบวกหนึ่งนะคะเผ็ดน้อยคือบวก ศูนย์จุดห้า สไปซี่คาโบนาร่าเผ็ดนิดเดียว พ่อไป เอ่อพิษณุโลกค่ะ เดี๋ยวไว้สักวันหนึ่งในวีคค่ะ